ตอนที่55วางแผนหรือว่าเขาต้องหาทางเอาตัวรอดด้วยตัวเองคนที่เรียกตนเองว่าเป็นพี่ใหญ่ตกตะลึงเขาขยี้ตาตัวเองมองไปยังพวกพ้องที่เรียกตัวเองว่าพี่น้องก่อนจะหันไปมองพลลาดตระเวนที่ยืนอยู่ข้างงอข้างและพบว่าจำนวนของพวกเขามีน้อยกว่าถึงจะเป็นแบบนั้นแต่ครั้งนี้เหล่าพวกพ้องก็ทำให้เขาผิดหวังอีกครั้ง พี่ใหญ่ตาของท่านเป็นอะไรอย่างนั้นหรือตาของท่านกำลังจะบอดเหรอแต่ท่านไม่ต้องกลัวไปอีกไม่กี่วันพวกข้าจะกลับมาล้างแค้นให้ท่านเองสุหวานหวานเสยยิ้มหัวเราะให้แก่ความโง่เขลาของคนเหล่านั้นมองดูคนที่วิ่งหนีไป โดยที่ไม่คิดจะหันกลับมามองข้างหลังแม้แต่น้อย ขณะเดียวกันนางได้แอบนับเลขอยู่ในใจหากนางจำไม่ผิดตอนนี้ยาน่าจะเริ่มออกฤทธิ์แล้วนางพึมพำนับเลขอยู่ภายในใจ3 2 1เมื่อนับครบตามที่คาดพวกที่กำลังวิ่งหนีกันอยู่ก็ดูเหมือนจะหมดไร้เรี่ยวแรงลงฉับพลันร่างกายของพวกเขาคนอ่อนแรงราวกับคนไร้กระดูก หากคนทั่วไปมองมาคงคิดว่าคนเหล่านี้ต้องสะดุดบางอย่างล้มลงแล้วพอร่างกายสัมผัสกับพื้นพวกเขาต่างร้องครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวดพลลาดตระเวนยืนมองเหตุการณ์ตรงหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เวลาเดียวกันร่างของพี่ใหญ่ได้ล้มลงอย่างไม่อาจควบคุม และบังเอิญล้มแล้วคอไปโดนคมดาบในมือของพลลาดตระเวนเลือดสาดกระเซ็นออกมาดูเหมือนว่าชายคนนี้จะเป็นคนโง่เขลาที่ทำให้ตัวเองตายด้วยน้ำมือของตนเองนางเคยคิดว่าทักษะของคนเหล่านี้คงจะพอมีบ้าง แต่เมื่อเห็นแบบนี้ก็นับว่าสมแล้วแหละสุหวานหวานกลอกตาพลางเอ่ยแผ่วเบาๆจะเลือกลูกพี่ทั้งทีควรเลือกอย่างรอบคอบ ซูต้าเฉียงช่วยพลลาดตระเวนญาติศพของชายผู้นั้นส่วนพวกที่เหลือก็วิ่งไปหยุดที่ด้านหลังของสุหวานหวานราวกับว่านางเป็นพี่ใหญ่ของตนทำให้คนพบเห็นรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาเจ้าให้พวกเขากินอะไรกันแน่บุคคลหนึ่งเอ่ยถามออกมาน้ำเสียงของเขาแผ่วเบาราวเสียงกระซิบแม้แต่คนที่ยืนอยู่ข้างๆก็อาจจะไม่ได้ยิน แล้วนางที่ยืนอยู่ตั้งไกลจะได้ยินเสียงของเขาได้อย่างไรแต่เนื่องด้วยสุหวานหวานมีพลังวิเศษทำให้นางได้ยินเสียงของเขาได้อย่างชัดเจนเด็กสาวขยับเข้าไปใกล้เจ้าของคำถามส่งเสียงหัวเราะทุ้มต่ำเจ้ากินอะไรเข้าไปเจ้ายังไม่รู้เลยเมื่อความตายคืบคลานเข้ามาใกล้ เจ้ายังไม่สังเกตถึงมันด้วยซ้ำนับตั้งแต่ก้าวเท้าข้ามธรณีประตูบ้านของสุหวานหวานพวกเขาต้องรับรู้ถึงผลที่จะตามมาทั้งเข้ามาและถอนทำลายบ้านของนางอีกทั้งยังกล้าดื่มและกินอาหารของผู้อื่นอย่างเย่อหยิ่งคนเช่นนี้ช่างเห็นแก่ได้นักจะเจ้า หนึ่งในชายฉกรรจ์อยากด่าทอหญิงสาวแต่พลันรู้สึกว่าร่างกายตัวเองกำลังหมดเรี่ยวแรงเขาเอ่ยแต่ละคำออกด้วยความยากลำบากและเริ่มหอบหายใจอย่างทรมานช่างน่าเสียดายพวกเจ้ามีร่างกายแข็งแกร่งแท้ๆแต่หัวสมองกลับเต็มไปด้วยขี้เลื่อยหากจะให้ข้าเดาพวกเจ้าคงถูกเลี้ยงดูมาด้วยมูลสัตว์แน่ๆเด็กสาวพูดพลางส่ายยิ้มและเอ่ยถามต่ออย่างจริงจังใครเป็นคนส่งพวกเจ้ามาที่นี่เฮ้อคนเหล่านั้นสุดหายใจอย่างเย็นชาแต่ไม่ยอมปริปากเอ่ยคำใดเอ๊ะหรือว่าจะเป็นผู้ดูแลหลี่ซูหวานหวานยิ้มราวกับว่าได้ยินใครบางคนเอ่ยออกมาสีหน้าของพวกเขาพลันซีดเผือดไร้เลือกฝาดทั้งยังส่ายหัวปฏิเสธ ไม่ใช่เขาไม่ใช่จะเป็นเขาได้อย่างไรกันหากผู้ใดปฏิเสธออกมามากกว่า3 ครั้งแน่นอนว่าสิ่งนั้นมีแนวโน้มว่าร้อยทั้งร้อยจะเป็นเรื่องจริงซูหวานหวานเคยเดาไว้ว่าครั้งนี้จะต้องเป็นฝีมือของผู้ดูแลหลี่และนางเพียงแค่ต้องการตรวจสอบให้แน่ใจเด็กสาวมองไปยังชายคนหนึ่งที่กำลังส่ายหัวไปมาและเอ่ยด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ข้ารู้แล้วช่วยบอกที่อยู่ของผู้ดูแลหลี่ให้ข้าทีเถอะนางมั่นใจได้อย่างไรว่าเป็นฝีมือของผู้ดูแลหลี่เพราะคนเหล่านั้นพากันยิ้มด้วยความขมขื่นและตอนนี้พวกเขาไม่อาจหนีไปไหนพ้นแม้แต่เงินค่าจ้างก็ไม่สามารถไปรับได้ช่างน่าอนาถเสียจริงๆหลังนางถามคำถามยากๆออกไปคนพวกนั้นต่างก็จ้องมองไม่วางตา เด็กสาวจึงทำทียักไหล่อย่างไม่ใส่ใจแล้วพูดอย่ามองข้าเช่นนั้นข้าอุตส่าห์หาน้ำให้พวกเจ้าดื่มหาข้าวให้พวกเจ้ากินแทนคำขอบคุณที่พวกเจ้ามาช่วยทุบบ้านเก่าของข้าให้เท่านี้ยังไม่พอใจอีกหรือในน้ำมียาพิษใครจะอยากได้ของตอบแทนแบบนี้กันชายคนหนึ่งโกรธจนกระทั่งอาเจียนออกมาเป็นเลือดไม่นานก็เสียชีวิตลงทันที คนที่เหลือต่างมองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนกฉับพลันความกลัวก็ปะทุขึ้นในใจเมื่อครู่ได้ยินซูหวานหวานบอกว่าบ้านหลังเก่าแสดงว่านางจะสร้างบ้านหลังใหม่งั้นหรือ นางต้องการจะรื้อถอนบ้านหลังนี้อยู่แล้วงั้นหรือและพวกเขาก็ได้ช่วยนางรื้อถอนบ้านด้วยความบังเอิญ ไม่แปลกใจเลยที่นางหาน้ำมาให้พวกเขาดื่มทำอาหารให้พวกเขากินเจ้าผู้คนเหล่านั้นต่างพูดไม่ออกเมื่อเห็นรอยยิ้มของซูหวานหวานพลลาดตระเวนที่อยู่ด้านข้างก็เกิดอาการหวาดกลัวนางขึ้นมาทำให้พวกเขารู้ว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะลงไม้ลงมือกับนางก่อน โชคดีมากที่พวกเขาไม่ได้กลายเป็นศัตรูกับอีกฝ่ายไม่เช่นนั้นชีวิตคงจบไม่สวยไม่ต่างไปจากคนเหล่านี้ซูหวานหวานพูดกับหัวหน้าพลลาดตระเวนอย่างรวดเร็วว่าเสี่ยวไปเจ้าช่วยค้นหาและเก็บหลักฐานที่พวกเขาใช้ตกลงกับผู้ดูแลหลี่เอาไว้ด้วยแล้วพรุ่งนี้เช้าช่วยไปบ้านของผู้ดูแลหลี่กับข้า ขอรับคุณหนูซูพวกเราจะรอท่านนะขอรับไปหยวนซูพยักหน้าตอบกลับไปชายหนุ่มโบกมือเรียกลูกน้องคนอื่นๆมาช่วยกันจับเจ้าคนพวกนั้นจากนั้นจึงเรียกเกวียนวัวของหลี่ชือโทให้ไปส่งพวกเขาในเมืองเกวียนวัวมีขนาดเล็ก ดังนั้นจะต้องจับคนเหล่านั้นนอนซ้อนทับกันไปเหมือนกับการตั้งฟืน และไม่รู้ว่ามีผู้ใดจะถูกทับจนตายหรือเปล่าเมื่อเหตุการณ์กลายเป็นเช่นนี้สุหวานหวานได้แต่เยาะเย้ยอีกฝ่ายในใจกล้ามากที่มาท้าทายความอดทนของนาง อีกทั้งยังมากระตุ้นความร้ายของนางให้ตื่นขึ้นมาจนนางต้องมาทำตัวร้ายกาจเช่นนี้ในเวลาไม่นาน เหล่าพลลาดตระเวนก็เดินทางมาถึงในเมืองจึงรีบพาตัวคนเหล่านั้นไปณห้องโถงบ้านตระกูลหลี่เมื่อผู้ดูแลหลี่ได้ยินเรื่องจากผู้ส่งข่าวเขาทุบโต๊ะด้วยความโกรธว่าอย่างไรนะพวกนั้นมันไม่มีสมองเลยหรือเหตุใดถึงถูกนางผู้หญิงคนนั้นเล่นงานได้อีกทั้งนางผู้หญิงคนนั้นยังให้น้ำและอาหารแก่พวกนั้นด้วยเหรอ มันชักจะดูถูกข้าเกินไปแล้วนายท่านหลี่ข้าได้ยินมาว่าเดิมทีแล้วนางวางแผนที่จะสร้างบ้านใหม่ดูเหมือนว่าแผนที่เราทำลงไปจะเหมือนเป็นการช่วยนางหรือถอนเสียมากกว่าชายคนนั้นรายงานสิ่งที่ได้รับรู้มาทั้งหมดให้กับคนเป็นนายฟังผู้ดูแลหลี่ที่ได้ยินดังนั้นก็โกรธมากจนโยนถ้วยน้ำชาในมือทิ้ง กลายเป็นว่าไปช่วยนางเสียได้ผู้ดูแลหลี่ถึงกับโกรธจัดคนส่งข่าวยังรายงานอีกว่านายท่านข้าได้ยินมาว่ามีพลลาดตระเวนส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องวันนี้ด้วยข้าเชื่อว่าหน่วยลาดตระเวนคงทราบเรื่องจากลูกน้องตนเองแล้ว พรุ่งนี้พวกเขาจะต้องมาที่หน้าประตูบ้านของท่าน เพื่อมาสืบสวนคดีอย่างแน่นอนพวกเราจะทำอย่างไรดีขอรับเฮ้อเจ้าจะกลัวไปทำไมผู้ดูแลหลี่กล่าวหากซูหวานหวานแข็งแกร่งและมีชีวิตอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้ก็มาเจอกันสักตั้งเขาจะฆ่านางทิ้งในคืนนี้นางจะไม่มีวันได้เห็นดวงตะวันในวันพรุ่งนี้เช้าอีก ตอนที่56เปิดเผยความอัปยศอดสูของครอบครัวเฮ้อครอบครัวของเจ้าจะหลบหนีไปที่ใดพ้นวันนี้บ้านของพวกเจ้าถูกคนมารื้อถอนทำลายจนหมดไม่มีที่ใดให้ไปอยู่อาศัยแล้วแม่เฒ่าซูเรอาออกมาจากนั้นก็หยิบเอาเศษเนื้อหมูฝอยออกมาจากปากของตนเองนี่เอาข้าให้พวกเจ้ากินกินเสียเถอะเดี๋ยวจะมาหาว่าข้าดูแลพวกเจ้าได้ไม่ดี แม่เฒ่าเจียงมองไปที่แม่เข้าสู่ด้วยสายตาอันเย็นชาเจ้านี่ช่างเป็นหญิงชราที่หน้าด้านจริงๆเจ้าไม่รู้ตัวเลยหรือว่าตัวเองมีฟันที่เหลืองมากมันดูสกปรกและน่าขยะแขยงมากแค่ไหนช่างน่ารังเกียจนักทว่าเจ้าก็เอาออกมาจากปากของตัวเองช่างขายขี้หน้าเสียจริง ฟันของข้าขาวจะตายแม่เฒ่าสูถึงกับโกรธจัดนางคว้าเม็ดทรายที่อยู่บนพื้นแล้วขว้างใส่แม่เฒ่าเจียงสุหวานหวานเห็นดังนั้นจึงนำตัวเข้ามาปกป้องแม่เฒ่าเจียงทันทีทำให้ทั้งผมและเสื้อผ้าของสุหวานหวานถูกสาดด้วยเม็ดทรายเข้าอย่างจังเมื่อเห็นดวงตาที่ไม่พอใจของสุหวานหวานแม่เฒ่าซูก็รู้สึกภูมิใจขึ้นมาในทันที นางยังมิทันได้เปิดปากพูดอันใดก็ถูกสุหวานหวานโยนของที่มีลักษณะนุ่มๆใส่เข้าไปในปากแม่เฒ่าซูถึงกับยืนตัวแข็งไปชั่วขณะและลองกัดสิ่งนั้นดูจากนั้นในปากของนางก็เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นจนต้องคลายมันทิ้งออกมาอย่างรวดเร็วพอนางคลายออกมาจึงรู้ว่าแท้จริงแล้วสิ่งนั้นคือมูลวัว จึงอดไม่ได้ที่จะพูดสาปแช่งออกมาแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นไปมองอีกครั้งก็พบว่าสุหวานหวานและคนอื่นๆได้หายตัวไปไหนต่อไหนแล้วซึ่งพวกนางได้เดินทางออกมาถึงที่หน้าหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยเมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อสักครู่แม่เจิ้นก็อดไม่ได้ที่จะถามออกมาด้วยความสงสัย หวานหวานไม่ใช่ว่าเจ้าเห็นแม่เฒ่าซูอยู่แล้วไม่ใช่หรือเหตุใดเจ้ายังใช้เส้นทางนี้เดินผ่านมายังหน้าหมู่บ้านอยู่อีกเหตุที่นางต้องใช้เส้นทางนั้นก็เพราะว่าแม่เฒ่าซูจะต้องหัวเราะเยาะเย้ยครอบครัวของนางเป็นแน่จากนั้นก็ปล่อยให้แม่เฒ่าซูพูดจาดูถูกพวกตนและเมื่อแม่เฒ่าซูเดินกลับมาถึงใจกลางหมู่บ้านแน่นอนว่านางจะต้องแพร่กระจายข่าวว่า เห็นนางและครอบครัวกำลังจะขึ้นไปบนภูเขาเพื่อหลบภัยหากคืนนี้มีคนต้องการทำร้ายนางจริงๆคนร้ายจะไปผิดที่และนั่นคือสิ่งที่นางต้องการไม่ว่าอย่างไรก็ตามเหตุผลเหล่านี้ซูหวานหวานไม่คิดบอกแม่เจิ้นไปตรงๆนางหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดออกมาว่าหากสุนัขบ้ามันจะกัดคน ต่อให้ใกล้ไกลเพียงใดมันก็กัดเพียงแค่นางเห็นข้านางก็เดินเข้ามาและใช้คำพูดจาหัวเราะเหยียดหยามข้าแล้วไม่ว่าเราจะใช้เส้นทางใดก็เจอและถูกนางต่อว่าอยู่ดีแม่เจิ้นถึงกับถอนหายใจเมื่อได้คิดตามคำพูดของลูกสาวซึ่งมันก็เป็นดั่งที่นางพูดกระนั้นแล้วนางก็ไม่ได้ถามสิ่งใดต่อหากแต่แม่เฒ่าเจียงกลับไม่ได้คิดเช่นนั้น ดวงตาของแม่เฒ่าเจียงนั้นชัดเจนราวกับว่านางสามารถมองผ่านความคิดของสุหวานหวานออกนานแล้วอากาศยามค่ำคืนเย็นสบายราวกับสายน้ำสุหวานหวานลอบใช้พลังวิเศษของตัวเองถามเกี่ยวกับทางลัดไปยังเมืองจากเหล่าสัตว์บนภูเขาจากนั้นนางจึงพาครอบครัวเดินทางเข้าไปในเมือง โดยแสร้งทำเป็นว่าครอบครัวของนางนั้นได้ขึ้นไปหลบภัยบนภูเขาสุหวานหวานและครอบครัวของนางได้เดินขึ้นไปบนภูเขายังไม่พ้นหนึ่งเคอก็ได้ยินเสียงเกือกม้ากำลังวิ่งดังขึ้นมาบนเส้นทางที่ถูกปกคลุมไปด้วยโคลนภูเขาและตามมาด้วยเสียงก่นด่าที่เต็มไปด้วยความโกรธ ซูหวานหวานมองลงไปพลันใดนั้นก็สรุปได้ว่าคนเหล่านั้นมาเพื่อมาตนเองเป็นแน่คาดไม่ถึงเลยว่าผู้ดูแลหลี่จะอดทนไม่ไหวและอยากจะกำจัดนางโดยทันทีเป็นไปได้ไหมว่าครานั้นที่มีชาย5 คนที่ต้องการจะมาฆ่านางไม่เหลือชีวิตรอดกลับไปสักคนทำให้เขาไม่รู้เลยว่าจุดจบของคนเหล่านั้นตายได้อย่างไร ในเมื่อผู้ดูแลหลี่ไม่รู้ นางก็จะลองปล่อยให้เขาลิ้มรสมันดูสักครั้งริมฝีปากของซูหวานหวานได้เผยรอยยิ้มออกมาทางด้านของผู้ดูแลหลี่ที่กำลังนอนหลับอยู่ในห้องได้แต่นอนกระสับกระส่ายไปมาอย่างอธิบายไม่ถูกจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าคืนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิอากาศค่อนข้างหนาวมาก จึงตะโกนบอกคนรับใช้ว่าพวกเจ้าทั้งกินเปล่านอนเปล่าอยู่กับข้าฤดูใบไม้ผลิที่หนาวมากเช่นนี้ไม่รู้หรือไงว่าจะต้องทำอย่างไรรีบไปหยิบผ้านวมมาให้ข้าเพิ่มเร็วๆสิเมื่อไม่กี่วันก่อนผู้ดูแลหลี่เป็นคนบอกเองว่าให้คนใช้ลดการใช้ผ้านวมลงอยู่เลย เหตุเพราะผู้ดูแลหลี่โดนไล่ออกจากการเป็นผู้ดูแลร้านอาหารไปเมื่อไม่กี่วันก่อนทำให้อารมณ์ของเขาค่อนข้างฉุนเฉียวและเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดแม้แต่คนในครอบครัวก็ไม่มีใครที่จะกล้าพูดจาหรือซักถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเหล่าคนรับใช้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องนำผ้านวมผืนใหม่ออกมาเพิ่มอีกผืน เพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพต่อบุญคุณของผู้ดูแลหลี่นั่นเองและเพื่อตัวเองจะได้นอนหลับลงอย่างสบายใจเวลา2 ชั่วยามผ่านไปซูหวานหวานและคนอื่นๆเดินทางมาถึงยังตัวเมืองในเวลากลางคืนอันมืดมิดเงียบสนิทนางได้พาครอบครัวของตนไปพักยังโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งหลังจากที่ทุกคนนอนหลับหมดแล้ว ซูหวานหวานจึงลุกขึ้นมานางแอบย่องออกไปจากห้องพักเงียบๆในมือถือโคมไฟเพื่อให้แสงสว่างซูหวานหวานกระโดดข้ามกำแพงมาบ้านหลังหนึ่งและพบว่ามีหนึ่งห้องที่ยังคงไม่ตกไฟและยังส่องสว่างการจะไปยังห้องนอนของผู้ดูแลหลี่ได้ต้องเดินผ่านทางนี้ ซูหวานหวานกังวลมากด้วยจะถูกใครจับได้ในขณะที่นางพยายามคิดหาวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นางก็เห็นศีรษะของผู้ชายคนหนึ่งโผล่ออกมา จึงรีบหาที่หลบทันทีชายผู้นั้นกัดฟันกรอดขาข้างหนึ่งของเขากำลังปีนข้ามขึ้นมาบนกำแพงและมีเสียงหอบหายใจด้วยความเหนื่อยออกมาจากชายคนนั้น เฮ้อค่อยยังชั่วในที่สุดข้าก็สามารถปีนข้ามกำแพงขึ้นมาได้สักทีชายคนนั้นพูดขึ้นมาแต่แล้วก็ร่วงลงมาพร้อมกับเสียงกระแทกดังปักแต่เขาไม่กล้าที่จะส่งเสียงร้องเพราะความเจ็บปวดออกมาชายคนนั้นทำได้เพียงตบปุ่นที่ขาและสวมเสื้อคลุมสีฟ้าอ่อนของตนเอง ดูเหมือนว่าชายผู้นั้นจะเป็นพวกปัญญาชนแสนอ่อนแอ เขามองไปรอบๆจากนั้นก็ก้มตัวออกไปนอกประตูและตะโกนว่าเหลียนเออข้ามาแล้วว่าเปิดประตูให้ข้าหน่อยนี่เป็นห้องนอนของลีเหลียนเอออย่างนั้นหรือเมื่อมองดูเสื้อผ้าของชายคนนั้นที่สวมใส่และชื่อที่ชายคนนั้นเรียกลีเหลียนเออ มันจะต้องมีความสัมพันธ์บางอย่างที่ยังไม่แน่ชัดเป็นแน่สิ่งนี้ทำให้ความอยากรู้อยากเห็นของสุหวานหวานมีเพิ่มมากขึ้น นางช่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ข้างกำแพงลานบ้านและพลันใดห้องนั้นก็มืดสนิทลงทันทีลีเหลียนเอ๋อไม่รู้ว่าซูหวานหวานนั้นมีหูที่ดีมาก นางสามารถรับรู้ทันทีว่า ลีเหลียนเอ๋อนอนหลับไปแล้วเพราะนางได้ยินเสียงกรนออกมาเล็กน้อยทว่าชายคนนั้นก็ได้วิ่งไปยังห้องอื่นพยายามร้องตะโกนเรียกตามห้องอื่นๆอย่างไม่แน่ใจว่าลีเหลียนเอ๋ออาศัยอยู่ห้องใดกันแน่เพื่อเป็นการแก้แค้นหลี่เหลียนเอ๋อให้กับฉีเฉิงเฟิง จู่ๆสุหวานหวานก็คิดเรื่องสนุกๆขึ้นมาได้หากนางพาชายผู้นั้นไปยังห้องที่ผู้ดูแลหลี่นอนอยู่มันจะเกิดอะไรขึ้นสุหวานหวานถึงกับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องสนุกมากแน่ๆเมื่อนางนึกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้ากับคนรักของหลี่เหลียนเอ๋อ สุหวานหวานเลียนแบบทำเป็นเสียงของสาวใช้คนสนิทของหลี่เหลียนเอ๋อแล้วพูดออกมาว่าไม่ใช่ห้องนี้หรอกเจ้ากะแต่เป็นอีกเรือนหนึ่งต่างหากชายคนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากเขาเดินออกไปและสุหวานหวานก็ได้เดินตามไปอย่างเงียบๆในอีกเรือนมีเสียงกรนออกมาราวกับฟ้าร้องชายคนนั้นรู้สึกแปลกๆทว่าเมื่อเขานึกถึงเรื่องเงินทองในบ้านของลีเหลียนเอ๋อเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเก็บไปคิดอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงที่นอนกรนเลยเปิดประตูอย่างแผ่วเบาและค่อยๆเดินเข้าไปเมื่อเขาเข้ามาได้ก็พบกับเสียงกรนและเห็นขาลอดออกมาจากผ้าห่มชายคนนั้นจึงเดินเข้าไปและจับขาที่โผล่ออกมาทว่าเขาก็ต้องเกิดอาการตกตะลึง เหตุใดขาของลีเหลียนเอ๋อถึงมีขนเยอะเช่นนี้อีกทั้งขานางยังใหญ่มากจับไปที่ข้อเท้าด้วยมือเดียวแทบจะไม่ได้เขารู้สึกขยะแขยงขึ้นมาเล็กน้อยแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดถึงตอนที่หลี่เหลียนเอ๋อได้กับเขาไปแล้ว แน่นอนว่าเขาจะต้องกลายเป็นสามีของนางและก็จะกลายเป็นหนูตกถังข้าวสาร พอนึกได้เช่นนี้เขาก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีแม้ว่าหลี่เหลียนเอ๋อจะมีขาที่หนาใหญ่ ทว่าเขาก็อยากที่จะลองดูสักตั้งเหลียนเอ๋อชายผู้นั้นเอ่ยกระซิบแล้วยกผ้าห่มขึ้นพร้อมกับลูบไล้ไปที่ขาของคนที่นอนอยู่บนเตียงข้ามาแล้วเขาถอดกางเกงของตัวเองออกจากนั้นล้มตัวนอนลงบนเตียง พลันใดนั้นก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติไปเหตุใดหลี่เหลียนเอ๋อถึงได้มีกลิ่นเหล้าหึงขนาดนี้ทันใดเขาก็เกิดความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวของตัวเองและค่อยๆเคลื่อนตัวลงออกจากร่างของคนบนเตียงทันทีเหตุใดถึงมีเนื้อที่หน้าอกเยอะเช่นนี้ทั้งยังมีขนขึ้นตามหน้าอกเยอะมาก ผู้ชายคนนั้นรู้สึกตกใจ ส่วนชายที่ได้นอนอยู่บนเตียงก็ได้พลิกตัวกลับไปกลับมาพอดีเขาจึงลูบไปยังคางของคนที่นอนอยู่และเกิดอาการตกใจอีกครั้งเหตุใดหลี่เหลียนเอ๋อถึงมีเคราแม่นางที่ไหนจะไว้หนวดไว้เครากันเยี่ยงนี้เช่นนั้นแล้วคนที่นอนอยู่บนเตียงต้องเป็นผู้ชายอย่างแน่นอน เขาพยายามนึกถึงสาวใช้คนที่ยืนคุยกับเขาก่อนหน้านี้หรือว่าจะโดนผู้ดูแลหลี่ลงโทษห้องนี้เป็นห้องที่มีขนาดใหญ่และแน่นอนว่าห้องนี้อาจจะเป็นห้องของผู้ดูแลหลี่นี่คือพ่อตาของเขาในอนาคตชายคนนั้นถึงกับสะดุ้งตกใจทันทีและกำลังจะเดินออกจากห้องไป ทว่าจู่ๆมือของเขาก็ถูกจับเอาไว้ทำให้เขาถึงกับยืนสงบนิ่งไปชั่วขณะด้วยความตกใจและร่างกายของเขาก็ถูกมืออีกข้างลูบไซ้ไปที่ลำตัวของเขาตั้งแต่บนลงล่างเมื่อลูบคลำสัมผัสอยู่ครู่หนึ่งคนที่นอนอยู่บนเตียงก็ลืมตาขึ้นทันทีทั้งสองคนก็ต่างมองหน้ากันต่างคนต่างถึงกับผละหนีออกจากกัน เจ้าเป็นใครผู้ดูแลหลี่พูดออกมาอย่างโกรธจัดแล้วพูดขึ้นมาอีกครั้งว่าใครก็ได้รีบมาที่นี่ทีมาช่วยกันจับหัวขโมยเร็วเข้า